สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้มาพบกับช่องบุญเติมหน่อยซี่ Channel
เฮ้ยไม่ใช่อันนี้ซองผมซองลุงตายนะหำครับท่านผู้ชมครับ
อะไร อ้าว
วันนี้อยู่กับคุณบุญเติมแล้วก็นี่ไผ่เนี่ย
ไม่ใช่ช่องผมเหรอ
อมโอครับ
อมโอนะครับแล้วก็ผมครับนะหำครับวันนี้เขาสิมากินอาหารว่างครับพี่น้อง
ว่างมาก
แมนวันนี้เขาสิมากินอาหารว่าง
อืมควรจะแสน
เคยกินบ่อาหารว่าง
เคย
ใช่ไหม อาหารว่างใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
บ่แมน
มี อาหารที่เป็น challenge จากแฟนคลับเรียกร้องมาเด้อ
ใช่เอาง่ายๆว่าช่วงสองสามมื้อนี่ที่ผ่านมานี่มันหนาว
เออ
เขาก็เลยแบบมีของแก้หนาว นะ ที่มีของแก้หนาวกินให้พี่น้องได้เบิ่งแต่นะครับมาเลย มาบ่เป็นอาหารว่างนะ
อุ้ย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 โทษโทษ
โว้ย นี่
สวัสดีครับ
อะไร
ลุงต่ายสายปั่นครับ
อ่าอ๋อนี่
อ่า มีแก้หนาว
ของแก้หนาว นะ
โอ้
เทเลย
เทเลยเด้อ ไปเหมามา
มา
เหมามากล่องหนึ่งโอ้
โอ้
เอ๊ะทำไมไม่เอาแบบเป็นกลวยมา อันนี้
เฮ้ยแบบนี้แหละ
แบบนี้แหละ
แบบนี้ก็แซ่บเพื่อกัน
อ๋อนี่
มา
อ่ะลุยเลยมันจะละลาย
มีสองมีอยู่ มีอยู่สองรสฝ้าวกินเด้อมันสีละลายของแก้หนาวพี่น้อง
แก้หนาว
มีมีรสมีบักบักบักส้ม เนี่ยบักส้มแล้วก็บักบักเน่า นะ ผมสิกินเอ่อกินบักส้มกันดอก
เฮ้ย
ฮะ
ชวนทำคลิปกินวันที่ปากเป็นร้อนในนี่ดูนี่บอก
เออเออ
จักอะไรเว้ย
อ๋อครับ จากแล้วเนาะ หมูเขากิน แสบกระดอกกระเดี่ย เจ้าของสิ
เจ็บปาก
มากินบ่ได้ อือหือ เอาเลือกกินไอติม
เจ็บปากเว้ย
ไอติมกินเห็นแซ่บเนี่ยเขาบอกว่าต้องกัดเอาเด้อ แต่เลี่ยมันสิละลาย
อือหือ
อืมโอ้สมดีเว้ย
มันจะไม่ละลายหมดก่อนนี่
กึกกึกกึ้นกึ้นเนี่ย
กว่าจะกินเร็ว
เออคือทั้งหมดพร้อมกันนี่แหละ
มา
อืม เนาะหลายอันอยู่พี่น้อง กล่องนึงอ่ะ มาเบิดเลย อืม
เป็นยังกัน
งั้น
อ่ะมาแล้วบอกพ่อ
สวัสดีครับ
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 พ่อไปไหนมา
สวัสดีครับ
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
เออ
มาเข้ามา
เขาออกเขาไม่ไม่ไม่ออกเลยนะ
เอามามา
เอามาทำกัน
เหมือนเหงาอ่ะ
ขอเยี่ยม
สวัสดีครับพ่อเยี่ยม
พ่อเยี่ยม
ไอดอลหลังครัวครับผม
สวัสดีครับแขกรับเชิญเนาะ
อืม
ครับผมอยู่ช่องน้าหำน้าต่าย
ผมไป
ลุงตายนะหำเต้นแนว
โอ้ลุงโอ channel ครับครับครับโอ้โทษโทษโทษนะครับนะ
อ่าครับผม
ตามตามไปครับเต็มที่
ให้ผมกินด้วยได้ไหม
เอาเลยครับ มักตัวไหนเอาเลยครับกินเลยครับ
ต้องการต้องการคนช่วยอยู่พอดี
อันนี้รสอะไร
ส้ม
ส้มแบบ
กินเลยครับไม่ต้องกินใจกันเลยครับ
มาเด้อกินไอติมมาเด้อ พอเยี่ยมแกเลียอย่างนี้นี่
เรียกงี้เลย
แล้วผมชอบเลีย
ถึงว่า
เลียไอติมนะครับ
เอ้ย
อ๋อ
แม่นุชอยู่ไหนแม่นุช
เลีย
เอออ่ะเรื่อง
ไม่กินครับ ถ้าเรากินอะไรเราไม่เลียเราไม่หยุดมันไม่อร่อยนี่นะครับ
อืม
ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมคุณเจิม
ว่าไปโกงเมียยัง ไม่เข้าใจแล้ว
อ๋อเอา
อ้าวนี่เลยคุยกันตั้งนานเงียบเลย
พอยันเมียวอ่ะ
ผมไม่เคยกลัว
ผมเคยยันเมีย
ไม่เคยใครว่าผมยันเนี่ย
อืม
อืมอืมเอามาเลย
ไหน
แม่นุชสวัสดีครับ
ใช่
ถึงหวักเร็วนะ เออปาด
มาครับมา
บาดเดียวบ่ยันเมีย
มากินน้ำกันครับ
เฮ้ยชอบกินไหมและ
เอาบ่
เนาะ
สู้ๆเขาสู้เขากิน
มันจะละลายก้อนเบิดเนี่ย
เย็นแขวครับ
เรื่องเขา
กินช่วยกัน
มีตัวหนึ่งครับเนี่ยผมบอกว่าเจอเนี่ย
ครับ
ทั้งหมดเนี่ยรสชาติคือกันคืออันเดียว
อันใดครับ
เย็น
อืม
ผมก็วางเส้นละ
บัตรได้
ใช่
บัตรได้บ่เย็นไอติมบัตรได้บ่เย็น
ฉันก็ไม่ ฉันก็ไม่รู้จะว่ายังไง
เจ้า จันเจ้ากะเว้าไป
อืม
เขาก็บอกว่าโอ้กินข้าวหลายแล้วมันอิ่มเนาะ
กัด
เออ
อ่า
กัดเหรอ
ยอดน่าเสียงรถมาแล้วคุณคุณ
คนใคร
ต้องอย่างนี้ต้องโดน
หมดไปแล้วมาให้ลง มาให้ลง
ไม้ที่หนึ่งครับ อ่าเบิ้ลเบิ้ล
คือหอด
มากินน้ำกันนะครับนะ
คือหอดสมัยกี้เนาะมันจะมีแบบไม่ฟรี ตะเกียบพักกันแล้วน้ำกลรถไอติมไปซื้อไอติมซื้อห้าบาทที่บาทกับครบเออแม่
เอาไปแลก
มันเป็นแหลกไม่ฟรีคุณโมนี่บุ้งว่ายังมีบ่
เดี๋ยวเอาไปแดกต่อ
จะมีไหมฟรีไหม
อืม
ไม่มีอะ
ไม่มีครับ
ตอนนี้มีแต่ไม้เดียว
นี่นี่ครับสีเขียวบัตรนี่
มา
บักนาว
เข้าสู่ไม้ที่สองทำไมมันกินยากกินเย็นอย่างนี้ล่ะ
ใบที่สอง แก้ว ก็สมเลย สู่เขาสู่เขา
บอกนะบอกนะ
ไม่ว่าอร่อยดิไม่ไม่ว่าดีกว่า
สีเขียว
ไม่ว่าไม่ว่า
ไอติมรสใบบุญเติม
ผมว่าไม่เป็นนั่นไง ใบใบอะไร
ใบสะระแหน่
ใบ
ไม่ใช่ใบยะนางนะ
แทน ไม่ใช่ไม่ใช่ มาเด้อ
มาเด้อมาใส่ก่อน
มา
มาเด้อ ซอยกินเนี่ย
กินข้าวกันเร็วมันบ่ทันเลยเนี่ยแล้วไกลเลย
ชาเล่นชาเล่นจากแฟนครับ เขาจะให้กินไอติมโชว์กับ เลยเหมาหมดกล่องเลย
เอ้ยอันนี้เป็นคนที่ไหนอ่ะ
เป็นคนโคราชบ้านเองเนี่ย
คนเราเองอ๋อ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
มึงนั้นอะไรอ่ะ
อะไร
ในแก้วอ่ะ
อะไร
มาดูเอามาเออ
อืมเอาไปเนี่ยเอาไปเนี่ยอ่ะ
อันนี้อาหารรับเชิญ
อาหารรับเชิญ
อาหารรับเชิญ
มาล่า
มาละ
อืม
อื
มาล่าเนี่ย
ม
อันนี้อะไร
อะไรมาละ
มาล่าของกำอืม
อืมเนี่ยขอบคุณอาหารรับเชิญกับจากน้องเฟิร์นครับ
มาล่าเนอะ
มันไม่ใช่มาละมันลูกชิ้นลูกชิ้น
มาล่าแหละอันนี้
มาล่า
มาล่ามาล่า
นี่มาล่า
ลูกชิ้นครับ
เอามาแก้เอามาแก้หนาว
มาไปเอาใหม่หนึ่งนะพี่น้องไง
โอ้ เออเอาไหมเบิ่มต่อเบิ่มต่อ
เฮ้ยอีลามาจากไหนนั่น
มา
มามามา
เร็ว
มาสอง
อืม
กินช่วยกัน
พี่แต่ไอติม
เร็ว
มามาต้องมากินหน้ากล้องนะอย่าไปถือไปกินคนเดียวนะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวไม่เห็น
เดี๋ยว
ฮะ
นี่นั่งเงียบคือนั่งเย็นเหงือกหมดแล้วเนี่ยไม่ใช่อะไร นั่งเงียบก็คือเย็นเหงือกมากเลย
อะไรวะเวลาต้มอ่ะไม่เห็นเย็นเลย
นะอุ้ย เย็นนะมันต้องกินมันต้องร้อนก่อนนะผ่านความร้อนก่อนนะแต่เงียบ
อันนี้ อยากบอกว่าน้องๆหนูๆอยากกินหลายเลยเด้อมันมันสิ
โอ้โหดูดเอาดูดเอาแล้ว
พี่น้อง
อืม
กินไอติมนะครับ
ครับ
ถ้าไปกัดมันเฉียวเสียว
เสียวเขียว
ครับถ้าเขาดูดเขาดูดเน้นๆไหมครับดูดเน้นๆแล้วก็
เฮ็ดจังไดสัตว์ แบบจังไดจังไดเฮ็ดเพิ่นไปเบิ่งเบิ่งดู
นี่มั้งนะครับพี่น้องเนี่ย
เน้นแบบไหนพ่อ
นะ อืม ปาดติโต
เย็นยาว เย็น
แล้วดูดดี
เพราะว่ากลับกลับแล้วดีแล้ว
ผม
แกดูดดีแท้
เนาะกัด
อืม
ผม
กัดดีกว่า
อืม
ผมบ่ถนัดบ่ถนัดดูดบ่ถนัดเรียกผมสามารถกัดเอา
แม่นบ่เออ
อืมมัน กินง่ายกว่า
ๆขบเอาขบเอา
อืม
เอ้ยจังซี่เนาะ
น้องๆหนูๆอยู่บ้านอย่ากินหลายเด้อเด้อแขวสิเป็นแค่แม่
อมแล้วดูด
กิน กินแล้วก็ซอยพ่อซอยแม่ให้เวียกนำเด้ออันนี้เพิ่นขอมา
แม่น
แล้วกินเพิ่นเบิ่ง
ใช่
ถือกับยามหนาวพอดีเหมือนมือสองมือนี่หนาวพอดีแล้วเลยมาแกงหน่อยนึง
ใช่กูเกลียดมึง
เกลียดทำไม
ให้ให้ให้พี่มานั่งเย็นแขวอยู่เนี่ย
เฮ้ยบุญต้มเองต้องสู้ดิ
เออ
ไอ้บุญเติมบุญเติม
ต้มอ่ะ โอ้ตายแล้ว
เอา
เปลี่ยนเปลี่ยนชื่อกระทันหัน
อืม
เออ
อืม เออเผ็ดมาแล้ว
มาหนูๆกินไอติมแล้วลูกนะ
นะ
มากินไอติม
กินหม่าล่าน้ำเด้อ
ใครเข้าสู่ไม้ที่สามบ้างแล้ว
อ่ะไม้ที่สองหมดแล้ว
ยังอ่ะ
ไม้ที่สามเนี่ย ไม้ที่สามไม้ที่สาม
อืม
อ๋อไอ้นี่กินอาหารรับเชิญอย่างเดียวเลย
เออ เอาผมจะกินสมต่อไม่ดีซ้ำ
ไม่เคยกินไอติมที่มันต่อเนื่องขนาดนี้
ถ้าอยากหัวผู้ใดเสียไอติมมาสองรสเนี่ย
มีซ้ำนี้
นะฮัมแล้ว
มีมีสองรสดิ
มันมันมี มันมีซ้ำนี้
รสช็อกโกแลตกับบ่มี
มันมี
บ่เป็นบ่มีมันแพง
โอ้มันเป็น เออมี
เขาเขาให้งบเอ็นอาร์เด่นมาทำนี่
เออ เออ ลาอ่า อืม
มาครับมา
ครับผม
ไอติม
มาเนี่ยใครผ่านไปผ่านมาก็มาช่วยกินด้วย
เป็นของ ของหวานที่แบบกินได้เรื่อยๆที่แบบว่า อ่ากินเขาเรียกว่าอย่างล่ะพ่อ
กินแล้วใจเย็น
กินแล้วใจเย็นกินหลังกินเข่า
เออ
ไม่ใจเย็น
เนี่ยกินหลังกินเข่า
ไม่ไม่ใจเย็นนะเหงื่อก็ยังเย็นตอนนี้เย็นไม่หายอ่ะ
แล้วใครใครใครเขาเอาเงินกินอะไรนี่
อ้าว
เขาพันกาดเอา
ต้องเป่าดิ
ไหนอ้าวกินโอ้ตาเป่า
เป่าดิ
เอาได้เป่าผมมาด้วย
ไม่เป่าเวลาเรากินเราเป่าห้าห้าเอาเนี่ยเนี่ย
อ๋อ
แหม
ได้ครับ
ถ้าเป่าได้แต่แต่เยี่ยมก็คง
อ้าว
อ๋อ
อมอมแล้วแบบไม่ไม่ถอก็ได้อะจริงอมไว้เงี้ย
โอ้โหไม่ไม่ได้แล้วนี่
ไม่สอง
ไม่สอง
ไม่ต้องบ่
สู้ๆเขา
โอ้ตอนนั้นมันกินเก่งกว่านี้นะตอน
อืม
ไม่แลกแค่นี้มันยุน
เนอะ สู้เขาไม่เยี่ยม เรียนไอติมอย่างฉันยังยอมแพ้นะ
เนี่ย
พวกแกคิดดูเถอะ
เนี่ยเนี่ยคนนี่กินไอติมเก่ง
เราเป็นลองลองเป็นลองลองเป็นข้าวต้มนี่เนาะ
ลุงตายเนี่ย ผมผมกินได้เรื่อยๆ
อะไรนะเป็นของต้ม
อืม
นะผมว่า มันเป็นเหมือนมันกินแล้วก็ละลายลงไปเหมือนเป็นน้ำอ่ะ
ไม่ซ้ำครับ
ดูแล้ว
มัน
เย็นนี้เบาหวานขึ้นแน่นอน
ไม่ซ้ำหรอกเพราะเยี่ยมไม่ซ้ำแล้วครับ
ไม่ซ้ำครับอุ
ไม่เป็นไรไม่ใช่ปัญหาขอ้งผม
ย
อืม
นี่แหละครับ ทำไมสามนี่มันออกเหนียวเหนียวนี่เขาต้องเลี่ยออกได้ครับ
เนี่ยนะ
เออถ้ามันเหนียวเป็นยางจังหน่อยนี่
ต้องเลี้ยยางออก
เรียกยาวดอก
ใช่
ไม่ดีซ้ำทีเบิร์ดเหรอ มึงหัน
สามครับ
เออนี่โอโบมาที่สามแล้ว
โชว์เขาโชว์เขา มึงต้มมาไปไหนมา
ต้มมาเนี่ยเติมเติม
ไปครัวมา
มันจะมาท่ายกันเนี่ย มันต้องมีคำท้าทายเหรอ
ใช่ป่ะจะไหนบอกนะ
เลี้ยงแก้วก็ไอติมนี่ละ
เอามามาดูมาดูจานมาดู
แต่ละคนนี่ ให้ถามว่ากินรสชาติเหมือนกันไหมแล้วแล้วเวลากินไอติมเนี่ย
จุดอมมึงจุดอมนี่ยอด
มีดูดไหม
ฮะ
มีดูดไหม
มาดูไหม
ฮะ
อืมดีมาก
โอ้
อ่ะไม้สี่
มา
ของฉันมามาที่
มาอีกสามหมดแล้ว
ไม่สามมาแล้วป่ะ
แมม
อันนี้ไม่สามใกล้หมดแล้วครับนี่
บ่มีตัวเลือกอะเด้อแบบเด้อแต่บักนาวเด้อ
ไม่สี่มา แบ่ง
เอานั่งนั่งลงดี
ใครพาถ่ายว่าคลิปนี้ ไอ้หำไอ้น้าหำเลยเนี่ย
ๆเอาของโปรดใครล่ะ จัดให้ตามความชอบไหมเนี่ย คนทางบ้านก็ขอมาพอดี
อมจักสิบวิได้ป่ะอมไว้
โอมไว้
เอออมไว้เลย
โอมไปสิบวิ
เออ
อันนี้คือที่แข่งกันเป็นบ่เนี่ย
แข่งกันเติม
เฮ้ย
มาจับ
ฝั่งนี้
อมอม
ไม่ยอมทำที
จักอะไรเว้ยห้าบาทสิบบาทก็เล่นเลย
แล้วก็ อธิบายกติกาไม่ดูพอ
อ่านาฬิกาเนี่ยเขาเอาเข้าปากพร้อมกันเนี่ย
อ่า
ผู้ใดผู้ใดเอาออกที่หลังนี่คือชนะ
โอ้ผู้ใดอมเดี๋ยวโดนกลัวซะ
อ่า เราผู้ใดที่ที่หลังนี่ต้องกินอีกอันหนึ่ง
อืม
ยอมออกก่อนดีกว่าวะ ถอนตัวก่อน
เอาลองบอสู้ไหมสู้ไหมลุงสู้ไหม
อยู่อยู่มา
สู้ไหมสู้ไหม
สู้อ่ะ
หนึ่งสองสาม
อ้าว
ได้ไม่ได้ได้แค่นี้ผมอะ
ฉันยอมแล้ว
เดี๋ยวแล้วเหมือนกัน
ฉันยอมแล้วมา
ยอมแล้วอ่ะ
ปิดใจบอกใจตามสบายเลย
อืมเอาเลย
ฉันลงมวยก่อนเลย
ลงมวยก่อน
อืม
เอาไม่พูดไม่พูดด่าพูดเลย
เออไม่พูดไปจ้ากันดึกว่ะ
ยอมแพ้
ยอมเพื่อเอา
โอ้ยยอมแพ้โอ้ยยอมนะ
เรียกแกอมไม้อยู่
แกอมไม่เรื่อย
แกอมไม้อยู่เลย เพราะแต่มันเหลืออยู่ก้อนนี้นิดเดียวแกอมไม้ไว้อยู่เลย
หาเปล่า
โอ้ยเอา เหลือแล้ว เหลือแล้วพี่น้อง
ก็ก่อนมาถ่ายคลิปกินไอติม ฉันก็กินผัดกะเพราพอเยี่ยม มันก็อิ่มเขาแล้วเว้ย
โอ้ยเย็นเขียว
จะว่าอยู่ว่าเราไข่ผัดไข่ผัดหมู
พอเยี่ยม
ไม่สามหมดไปครับ
อีกว่ะ อีกว่ะ
อันนี้ไม้สี่ครับ
อีกว่ะ อีกว่ะ
ยังวะ
พอเยี่ยม
มันมีอยู่บ่อิ่มไอติมนี่มันบ่มีนะ
บ่มีเกียร์หรอ
มันไม่มีดอกอิ่มไอติมเนี่ย
ไม้สี่
มาดิเซีย
ครับ
อืมครับ
เนี่ยเสียดาย
อืม
เอา อย่าตื่นเยอะ
อืมอย่างเงี้ยกับใจคอไม่ดีเลย
กินอยู่แซ่บแซ่บ
เปล่าเย็นเหงือกใช่ไหม
ฮะฮะ
แต่หน่อยๆพอเยี่ยมบ่มีกินอยู่
ไอ้แต่บ้านเขาตะกี้เอาน้ำแดงเนาะมาหัดถุงเฮ็ดหวานเย็น
น่ะ พอเยี่ยมกินแต่หวานเย็น
เออหวานเย็นหัดถุงน้อย
แบบแบบนี้บ่เคยกินกินแต่หวานเย็น
ถุงเท่าไหร่ถุงเท่าไหร่จะกี่
ไอ้ถุงละ
ถุงเท่าไหร่
สลึง
ๆผมก็ลืม
เออ
ระลึงบ่
ถุงละสลึง
อืม
ตนใหญ่ไหมตนใหญ่ไหม
ห่วยสำคัญปั้นพี่แล้ว
อืม
กัด มีหอดกะทิมีอัน
อ๋อ
เออ
กัดตูดมันน่ะบ่
อ๋อไม่ใช่
หรือไตไหมอันนี้
ผมเคย
ไม่ใช่หวานเย็นไม่ใช่หวานเย็น
กัดดากัดดา
สมัยก่อนมันจะเป็น แต่เด็กเด็กน้อยรุ่นใหม่สิบ่จัก
แม่น
แต่ไม่ได้กี่แต่พวกลูกๆหน้าๆ ตะกี้
หวานเย็น
ก็เอิ้นว่าหวานเย็น
อ่า
มันจะเป็น ถุงน้อยๆเหมือนถุงรัดแกงแต่ว่ามันน้อยๆเนาะ
แม่น
น้อยๆแล้วที่นี่เขาจะเอาพวกน้ำแดงเฮลูบอยมาใส่ส่งน้ำมาใส่ไปแช่ตู้เย็นแล้วก็อาจจะมีพวกน้ำกะทิน้ำของหวานน้ำหยังเสียพวกหลอดซองหยังเสีย
ใช่ใช่ เออ
อ่า
เอาไปแช่เย็นมาขายตะกี้เป็นเล็กหน่อยสิสิกิน
อ่า
เออเราเราก็คิดฮอดแล้วเฮาบ่ลองเฮ็ด กินบ่เนาะเฮ็ดหวานเย็น
หวานเย็น อืม
เติมเดี๋ยวมานะ
กินบ่ ไปไหนอ่ะ
เย็นเหงือกว่ะ
เย็นเหงือก
บุญเติมยอมแพ้
หยุดเติมยอมแพ้แล้ว
ฝากช่องบุญเติม
อ่าฝากช่องคุณบุญเติม
ร้อยสี่น้ำเด้อ
ครับผมฝากช่องบุญเติมน้ำด้วยนะครับ
ร้อยสี่ด้วย แล้วแล้วการช่องของพ่อเยี่ยมครับ
ขอบคุณน้องเฟิร์นน้องฝน Channel แต่ว่าอย่าลืมนะครับเด้อฝากฝาก
แมน
คนที่มาเพลงนอนนะครับนอฝากเทียนอยู่ช่องไหนนะครับ
แมนครับ ช่องช่องของไข่เรานี่แหละช่องไข่เฮ้านี่แหละโอ้โทษโทษ
ครับ ค่ายร้อยสี่
ร้อยสี่อ่าคอย
ครอบครัวร้อยซี่มีเพลงแล้วนะมีช่องเพลงแล้ว
ครับมีช่องเพลงแล้วครับ
อ่า ร้อยสี่มิวสิกเวลาเฮาสิเอาง่ายว่าไผอยู่ในครอบครัวบ้านเฮานี่เขาสิจับร้องเพลงให้เบิดทุกคนเลย
ครับ ครับผม
อ่าเขาก็สิเอาเพลงลงลงสองนี่
ติดตามเพลงของไอ้
แมน
หนามครับไอ้ลุงตายแล้วก็บุญเติม
มีมีทุกคนแมนครับ แมนครับทุกคนไม่ว่าจะ
และอย่าลืมเด็ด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 
อ่า เด็ดเด็ดยัง
ไอ้ไอ้อะไรนะเพลงอะไรนะ
อะอะไรเพลงไหน
เพลงน้องฝนร้องน่ะ
อ๋อเพลงเพลง cover น้องฝน
เออ อ่า
เดี๋ยวต่อไป ขณะอีกบอกไกลนี่เขาสิปล่อย master ของที่เป็นเพลงของพวกเขาเองกับมี่
ใช่ครับ
ของกิษณะของเฮียต่ำหำตรงของ
อืม และและและทีเด็ดของเราคืออาจารย์ไข่มาแล้ว
นะ อาจารย์ไข่กับเดี๋ยวอีกเร็วๆนี่สิมี
อืม มาแล้วอืม
หลายคนถามหาอาจารย์ไข่เนาะครับ
ใช่ใช่
อาจารย์ไข่ทางดำ
อาจารย์ออนไข่ทางดำเฮานี่เมื่อ
เออ
รีเทิร์น
มาแล้ว
เมื่อคืนนี่อัดอัดเสียงไปแล้ว
เออ
แล้วตอนนี้กับ mix แล้วเรียบร้อยแล้วเป็นเพลง cover ของ
แมน ครับ
ของไผ่บ่ท่านบอกนะเดี๋ยวรอฟังเบิ่งรอติดตามเบิ่งนะ
อืม รอฟังอ่ารอติดตามนะครับเนอะ
แมนครับ
แต่เออ แล้วสุดท้ายเนี่ยฝากช่องของไอ้
อืม
นาหามกับลุงตายนะครับเด้อ
ครับฝากไอ้เด้อครับ
ขอฝากคอยติดตามกันหลายๆนะครับเด้อ
ลงลงใต้นะครับครับมาใหม่ครับฝากน้ำเด้อครับ
ครับผม
ว่าจะ
เด้อ
ก็
พ่อเยี่ยมแชร์
ครับ
พ่อเยี่ยม
ว่าจะใดที่
แมนครับผม
ไอ้ทีมงานที่บ่ดีก็ขอโทษขออภัยเนาะครับเนาะครับเนาะ
ขอโทษขออภัยหลายๆครับ
ครับ
ครับผม
วันแล้วก็เอาไม้ที่หกมากิน
มาที่หกแล้วนะ อือหือ โอเคครับพี่น้องมื้อนี้ก็ลำลากันไปก่อนครับขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับใครอยากให้เฮ็ดหยังกินหยังกะ
โอ้ ครับผม ครับผม ครับ ไต่
บอกได้
คอมเมนต์มาครับคอม
ไต่ไต่มาเลยคอมเมนต์ไต่
มาคอมเมนต์มาได้
เมนต์มา
นะครับผม
เดี๋ยวพวกผมสิ เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งและกินให้พี่น้องเบิ่งให้เห็นกันแซ่บๆเด้อพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้ก็ลำลาครับสวัสดีคร
โอเคครับ เอาละคร
สวัสดีคั
บ
ับ
รับ
<laughs>